ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนแล้งนี้จะมีน้ำเค็มหรือไม่สำนักงานชลประทานที่สิบหกตั้งรับแล้วสงขลาหนา <laughs> จะบอกหาย
ถ้าน้ำเค็ม
เตรียมการอยู่
เตรียมงานอยู่
ที่หนุ่มปักใต้แล้วหัวใจของมัน รักเดียวนานนานไม่ยอมเปลี่ยนใจ รักเดียวนานนาน
น้ำท่วม
ป้องกัน
น้ำแล้ง
สำนักงานชลประทานที่สิบหกดูแลพื้นที่ทั้งสงขลาสตูลพัทลุงและตรังเตรียมรับกับภัยแล้งแล้วเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรโดยเฉพาะพื้นที่สามอ่างเก็บน้ำสำคัญของสงขลา
ภัยแล้งเราทำอะไรกับมันอยู่
เตรียมการสามด้านสิบมาตรการน้ำต้นทุนเครื่องจักรเครื่องมือขุดลอกแหล่งเก็บกักน้ำจัดสรรน้ำดูแลคุณภาพน้ำสร้างการรับรู้ให้ประชาชนรับทราบรถบรรทุกน้ำช่วยประชาชนเก็บกักน้ำจืดลุ่มน้ำระโนดโอกาสเกิดน้ำเค็ม
เครื่องไม้เครื่องมือ
บอกผม
อีกพื้นที่เสี่ยงคืออำเภอระโนดที่อาจมีความเค็มของน้ำทะเลในทะเลสาบสงขลาขึ้นมากระทบกับนาข้าวเขาก็เร่งวางมาตรการป้องกันแล้ว
กรมชลประทานเฝ้าระวังติดตั้งจุดตรวจวัดน้ำเค็ม สิบสอง จุดตั้งแต่อำเภอสทิงพระถึงอำเภอระโนดเพื่อเฝ้าระวังตรวจความเค็ม
ผู้อยู่เบื้องหลังของการแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้ชาวบ้านก็คือกรมชลประทานส่วนคนนี้เขาได้ดีจากน้ำ
ผมเลี้ยงปลากุดเหลืองส่งในพื้นที่และร้านอาหารใช้น้ำอ่างน้ำคลองหลาทำมาสิบกว่าปีแล้วขอบคุณจากใจที่ผมได้มีอาชีพดีๆ
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าน้ำมีชีวิตมีน้ำสิ้นชีวิตศูนย์ถ้าน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำเค็มแจ้งมาเลยขอรับสรุปทั้งสี่จังหวัดสำนักสิบหก
จัดให้เต็มที่
จ้า กินเหนือลองใต้พันไปผ่านมาดินแดนของปักใต้อยู่กันง่ายๆแต่ภูมิปัญญาสูงที่นี้จะช่วยพยุง พี่ป้านะลุงให้ยั่งยืนยาว ข่าวดีๆกับพี่คำรณผู้อยู่เบื้องหลังของความสุขให้ราษฎรเรื่องน้ำคือเขาสำนักงานชลประทานที่สิบหกสงขลาหนา <laughs> จะบอกหายพี่ป้านะลุงให้ยั่งยืนยาว